สวัสดีชาวเหนียวไก่ทุกคนนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว mod Spider-Man นะครับ mod นี้ผมเอามาจาก พี่ดรดอยเกมเมอร์นะผมก็นะ โอเคนะครับก็ก่อนที่เราจะไปรีวิวกันนะฮะเรามาดูวิธีลงก่อนเลยนะฮะโอเคนะครับ วิธีลงนะครับก็ให้คุณโหลด mod มาก่อนนะ mod Spider-Man นะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะให้คุณเข้าไปใน ES File Explorer นะครับโอเคพอโหลดเสร็จเนี่ยนะฮะก็จะได้ mod นี้มานะครับ mod Home ไม่ใช่ Home มั้ง Home Mem Home Mem Arena โอ้ไม่ใช่ละ โอเคก็กดค้างมันเลยนะแล้วกด3จุดตรงนี้นะครับแล้วก็ให้หาคำว่าแตกไฟล์ไปที่นะแล้วกดเข้าไปเลยนะครับ โอเคแล้วกดตกลงนะครับ โอเคพอแตกไฟล์เสร็จนะฮะก็จะได้ mod นี้ตรงนี้มานะครับแฟ้มนี้นะโอเคครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปตรงประแจทุยเข้าไปตรงบล็อกบอร์ดคุณที่อะไรเนี่ยเข้าไปในบล็อก Launcher Pro นะครับเข้าไปเลยนะฮะ เสร็จแล้วคนกดตรงประแจนะครับแล้วกด Launcher Option นะครับ แล้วกด เปิดตรงนี้นะโอเคแล้วกด Texture Pack นะครับกดเข้าไปเลยนะฮะ กด Select นะฮะ แล้วหาคำว่าดาวน์โหลดนะครับผม ดาวน์โหลดนี่ครับกดเข้าไปในดาวน์โหลดเลยนะดาวน์โหลดเลยนะแล้วกดคำว่า mod home อันแรกนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะแล้วกด texture .zip นะครับแล้วก็กด back นะครับกับกด back ไปหน้า title ของ Game นะครับนะ แล้วกดไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วกด launcher option กดenable mod PE script support นะครับผมกดเปิดแล้วก็กดเข้าไปเลยนะฮะกด import กด local stock กด download นะครับกด mod นี่นี่แล้วก็ mod home mem อะไรเนี่ยนะแล้วกด back ไปเลยนะ รอสักครู่ครับ โอเคนะแค่นี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะฮะเราก็จะมาดูกันเลยนะ โอเคนะครับเข้ามาก็จะมีเครดิตอะไรเนี่ยนะอะไร mod เมน user โอเคนะครับโอเคของก็ อันดับแรกเราก็กดเข้าไปในตัว M ก่อนเลยนะ ของก็จะอยู่ที่ช่องดาบครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะโอเคแล้วก็เจอนี่ครับ โอเคเลยนะฮะ โอเคก็กดมาเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นมือนะ นี่ชุดของ Spider - man นะ Spider-Man นี่เป็นฮีโร่ที่ผมชอบนะก็ชอบอยู่นะ ก็ <laughs> แค่ใส่ชุดเลยนะ จะหัวเราะทำไมวะเนี่ยเพื่ออะไรกดเดี๋ยว โอเค ใส่หมวกเรียบร้อยนะ พอใส่เนี่ยนะ มันก็จะเพิ่มสถานะนี้มานะ ก็คือ speed 2นะครับ แล้วก็ hatchel นี่คืออะไรไม่รู้นะ hatchel แล้วก็ jump boost นะ 3 นะครับ แล้วก็ regeneration 2 ก็คือน่าจะเป็นเพิ่มชีวิต เร็วขึ้นอะไรหรือเปล่าประมาณนั้นนะ แล้วก็ night vision ก็คือ มอง ช่างมันนะครับ <laughs> โอเคนะครับ นี่วิ่งเร็วนะ ก็วิ่งเร็วก็วิ่งจะได้อยู่กระโดดสูงนะครับ โอเค นี่คืออะไรรู้ๆก็ไปดูเลยนะ โอ้โอ้โอเคนะ อันนี้คือแบบใหญ่นะครับ ก็เคยดู Spider-Man ใช่ไหมที่มันจะสร้างเป็นยังไงไม่รู้ครับ เป็นเหมือนคล้ายๆเป้านะ คล้ายๆเป้าที่เอาไว้ยิงธนูนะ ก็เอาไว้ดักพวกเหยื่ออะไรเงี้ยครับ นะ โอเคก็เอาไว้ไปดักสัตว์ก็ได้นะครับนะ โอ้ย ส่วนอันที่สองนะฮะก็คือ เอาเป็นลูกบอลหิมะนะครับ นี่ครับอย่างนี้เลยนะฮะ ก็คล้ายๆกับ Spider-Man ตอนปล่อยใยที่แบบทำร้ายศัตรูเลย ทำร้ายคนร้ายนะมันก็ไม่โดนสักที เนี่ยครับก็แต่ก็ไม่ตายนะครับ เพราะมันเป็นลูกบอลหิมะไม่ตายหรอกนะ ตีไปอย่างเดียว ตีจัดหนัก โอเคนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ก็เอาไว้ปีนพวกคงพวกเขาพวก ตรงตึกนะ แต่ใน Minecraft คงจะไม่มีตึกนะ ปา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 นะ โอเค อย่างนี้เลย โอเค เราก็จะมาพิสูจน์ให้ดูนะครับ โอเค นี่ก็1 2นี่ โอเค เพิ่มมาสักประมาณ4ชั้นเลยแล้วกันนะ4ชั้น4ชั้น โอเค4ชั้น โอเคนะ โอเค ปกติ ถ้าเราก็จะโดดได้แค่1บล็อกนะ โดดข้ามได้แค่1บล็อก แต่ถ้าใส่ชุด Spider-Man ก็จะโดดประมาณกี่บล็อกวะ กี่บล็อกก็ได้ ก็ประมาณ3บล็อกนะฮะ โอเค แต่ถ้ามีมือนี้อยู่เนี่ยก็ไม่เป็นอะไรนะ ดูนะ ปาบปาบปาบนี่ครับ โอเคฮะ ไว้แบบปีนง่ายๆเลย เหมือน Spider-Man เลยนะฮะ ก็นะ ก็เป็น mod Spider-Man นี่หว่า โอเค ก็ต่อไปนะฮะ ก็คือนี่ครับ เป็นหมัดของ Spider-Man หรือเปล่า ก็คือ ต่อย นี่ ต่อยทีเดียวตายเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ไม่มีสัตว์เลย นี่ไงตรงนั้นสัตว์ แกะต่อย ทีเดียวก็ตายเช่นกันนะ ตายแม่งทุกอย่างเลยนะ ต่อยเดียวตายหมดเลยนะ ผมก็มันก็มีของอยู่แค่นี้นะครับ ผมก็ แล้วก็จบนะ <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม โยโย